ทุกคน บี้น่าจะนอนแล้วนะวันเนี้ย อดร้องไห้ไม่ได้เลย <laughs> ก็เดินทางมาไกลมากเลยเนาะบี้ก็โดนอะไรมาเยอะมากเลยบนโลกใบนี้ ช่วงเวลาสุดท้ายของเขาก็อยากให้เขาอยู่ด้วย อยากให้บีอยู่ด้วยค่ะทุกคนก็พาไปหาสองหมอหมออีกคนก็บอกว่าอาจจะไม่ใช่เอดส์แมวอาจจะเป็นหวัดแมวที่มันลงตา FVB อะไร FV อะไรสักอย่างเนี่ยไม่รู้อะไปอ่านในอินเทอร์เน็ตมาเนาะ ก็คือว่ามันจะมีอาการเหมือนเป็นไข้หวัดลงที่ตาเยื่อบุตาอักเสบหรือว่าเป็นพวก มีน้ำมูกอะไรอย่างเงี้ยนะคะเขาก็ไม่รู้จะรักษายังไงก็ให้น้ำเกลือทุกวันทุกวัน แต่น้องก็เก่งเนาะ น้องก็เก่ง <laughs> อยากมาดูพี่ด้วย นี่นะคะ เก่งไหม เนี่ยกระดิกหางได้ด้วยเก่งไหมเก่งนะเนี่ย ก็คือตาเขาลืมไม่ได้อะทุกคนมันเป็นคล้ายๆเป็น อักเสบที่ตา แล้วก็เขาไปเข้าห้องน้ำเองได้ด้วยนะตอนนี้เขาหายใจรวยรินมากๆเลยเนาะตรงนี้ แทบจะไม่ได้หายใจแล้วนะหายใจเบามากโอเคหายใจเบาๆนะคะ ก็รู้ว่าเขาเหนื่อยเนาะอยากให้เขาพักเขาผอมมากเลยนะ ผอมแห้งกินข้าวเองไม่ได้แล้วนะคะ Papapha ต้องป้อนข้าวป้อนน้ำทุกวันเลยเนาะ มาเป็นอาทิตย์ 2 อาทิตย์แล้วนะคะ กินข้าวเองไม่ได้ ไม่สามารถกินได้เนาะ สงสารลูกเอ้ย นอนนะพี่นะหลับนะลูก หลับเนาะ หลับเนาะ ให้หมออีกคนดูเขายังไม่เชื่อเลยว่าเคยเป็นคริปโตนมาก่อนทุกคน จมูกดูไม่บี้เลยเห็นปะ น้องเหมือนหลับไปเฉยๆเนาะ คือกระดูกเนี่ยเขาเรียกว่าไงหนังติดกระดูกเลย ต้องให้น้ำเกลือทุกวัน ดูหนังติดกระดูก ถึงบี้จะไม่ได้ entertain เท่าไหร่แต่บี้ก็เป็นความทรงจำที่ดีของ Papapha นะ เห็นร่างกายบี้เห็นนักสู้ในตัวบี้แล้วรู้สึกแบบ รู้สึกมีกำลังใจในการใช้ชีวิตมากยิ่งขึ้นทุกคน อันนี้น้องหลับนะแค่น้องหายใจโรยละลินแบบนี้นะคะ น้อง ช้าลงทุกวันแล้วก็เดินเองไม่ค่อยได้แล้วนะคะ เดินก็ไม่ค่อยจะคงที่แต่ก็ยังไปเข้าห้องน้ำนะ บางทีก็นั่งอยู่หน้าห้องน้ำแบบ เท้าเท้าเลอะหมด Papapha ก็เช็ดให้เนาะนี่เปียกยังเปียกอยู่เลยนะเนี่ย เอ้า นี่มาเช็ดตาให้เขา เขายังกระดิกหางได้เห็นไหม บี้เนี่ยสุดยอดจริงๆ เอาหางเก็บเก็บเก็บไม่กลัวละให้บี้นอนเนาะบี้นอนเนาะ ลองไหม ลองแอลไหม ลองนิดนึงไหมลูกลองไหม หนูลองไหมคะ ลืมตาไม่ได้แล้ว คือจริงๆตาเขาไปหมดแล้วทุกคน ตาลืมไม่ได้แล้ว บายคนเก่งคนเก่งของแม่เนาะ เก่งเก่งหลับนะลูกนะคนเก่งหลับนะครับ เก่งที่สุดเลยครับผม
I wonder what you are. Twinkle, twinkle, little star, how I wonder what you are. Up above the world so high, like a diamond in the sky. Twinkle, twinkle, little star, how I wonder what you are.